จากการที่กรมการศาสนาโดยบุคลากรของสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ หรือสคช.มีเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะขับเคลื่อนเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ โดยยึดมั่นคุณธรรมเป็นฐาน ทั้งในการปฏิบัติหน้าที่และการดำเนินชีวิต โดยปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม และยึดถือหลักคุณธรรม 5 ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู ซึ่งเป็นคุณธรรมสำคัญที่จะรณรงค์ให้เกิดขึ้นในองค์กรอย่างยั่งยืน โดยได้ดำเนินงานโครงการดังนี้ 1. โครงการปิดก่อนพัก ปิดไฟในช่วงเวลาพักกลางวันและหลังเลิกงานเพื่อช่วยโลกประหยัดพลังงาน ความสำเร็จของการปิดไฟ บุคลากรสคช.ให้ความร่วมมือร้อยละ 99.79 2. โครงการออมทรัพย์กระชับมิตร บุคลากรออมเงินวันละ 5 บาท และเป็นสวัสดิการในสำนักงาน บุคลากรสคช.ให้ความร่วมมือในการออมเงินร้อยละ 100 3. โครงการอู่ข้าวอู่น้ำ พื้นที่ให้บริการเลือกซื้ออาหารว่างและเครื่องดื่ม โดยหยิบเอง จ่ายเอง ทอนเอง ผู้ใช้บริการมีความสุจริตร้อยละ 93.6 4. โครงการวินัยเริ่มที่ตนเอง บุคลากรมาทำงานตรงเวลาไม่ลืมสแกนเวลาเข้าออกงาน ความสำเร็จของการสแกนเวลาเข้าออกงานตรงตามเวลาปฏิบัติงานร้อยละ 93.2 5. โครงการจิตอาสา Share to Change จัดกิจกรรมอาสาช่วยเหลือสังคม กระชับความสัมพันธ์ของบุคลากรในสำนักงาน ความสำเร็จของการจัดกิจกรรมร้อยละ 100 6. โครงการความดีที่อยากเล่า ส่งเสริมให้บุคลากรทำความดี สอดคล้องกับวิถีวัฒนธรรมไทยอย่างน้อย 3 เดือนครั้ง ชาวสคช.ให้ความร่วมมือร้อยละ 100 7. โครงการยกย่องเชิดชูบุคลากรและหน่วยงาน สร้างขวัญกำลังใจและปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีเป็นแบบอย่างต่อสังคม จัดกิจกรรมได้ตามเป้าหมาย 2 ครั้งต่อปี 8. โครงการรักผ้าไทย บุคลากรร่วมอนุรักษ์ความเป็นไทย สวมใส่ผ้าไทยทุกวันอังคารและวันศุกร์ ความสำเร็จ บุคลากรร่วมอนุรักษ์ผ้าไทย สวมใส่ผ้าไทยร้อยละ 100 9. โครงการไปด้วยกายทำด้วยใจ บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาและสถาบันนอกเหนือจากการได้รับมอบหมาย ความสำเร็จ บุคลากรร่วมกิจกรรมนอกเหนือจากที่ได้รับมอบหมายร้อยละ 100 10. โครงการออมเพิ่มสุข บุคลากรร่วมออมเงินเดือนละ 50 บาท ตัดทอนค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ความสำเร็จบุคลากรร่วมออมเงิน100%กรมการศาสนาโดยสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ มุ่งหวังที่จะเป็นแบบอย่างของความพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบภาครัฐ ที่ร่วมกันบูรณาการดำเนินงานตอบสนองแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ โดยมีเป้าหมายสร้างจิตสำนึกคุณธรรม 5 ประการ ให้แก่บุคลากรและประชาชน และปลูกฝังเป็นค่านิยมที่พึงประสงค์ของสังคมไทย อันเป็นรากฐานในการสร้างคนดี คนเก่ง ที่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ เพื่อให้สำนักงานเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบอย่างยั่งยืนต่อไป